สวัสดีค่ะทุกท่านแนนจากเพจ SP Auditing Training นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องของภาษีกับธุรกิจความงามนั่นเองนะคะ ใน EP นี้นะคะแนนอยากจะแบ่งเป็นภาษีที่เกี่ยวข้องกับฝั่งของรายได้และก็ค่าใช้จ่ายค่ะ เรามาเริ่มกันในฝั่งของรายได้เลยนะคะ ในกรณีที่เราประกอบกิจการในรูปแบบของธุรกิจความงามนะคะ ในส่วนของรายได้นั้นค่ะ ให้เราพิจารณาว่ากิจการของเรานะคะ ถ้าเข้าเกณฑ์เป็นสถานประกอบกิจการพยาบาลก็คือมี process ในการดำเนินงานเหมือนกับโรงพยาบาลนะคะ ก็คือต้องมีการพบหมอก่อนหลังจากนั้นนะคะ ในการที่จะจ่ายยา ก็จะต้องมีความเห็นของแพทย์ว่าจะต้องให้ยาอะไรบ้างกับการรักษาความงามในครั้งนี้ค่ะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะคล้ายๆกับการรักษาพยาบาลนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลินิกนะคะ ในการเสริมความงามอย่างเช่น การทำโบท็อกซ์ร้อยไหมนะคะ หรือการทำทรีทเมนต์ค่ะ หาก process ในการเข้ารับบริการนั้นนะคะ มีการพบหมอก่อนนะคะ แล้วก็วิเคราะห์หลังจากนั้นค่อยเป็นการรับบริการ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสถานประกอบการประเภทโรงพยาบาลเหมือนกันนะคะ และคลินิกจะต้องได้รับใบประกอบด้วยนะคะ ตรงนี้ถึงเข้าเกณฑ์ว่าเป็นสถานประกอบกิจการในรูปแบบของโรงพยาบาลค่ะ ตรงนี้รายได้ที่เกิดขึ้นจะได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ไม่ต้องมีภาษีมูลค่าเพิ่มที่จะต้องนำส่งนั่นเองค่ะ ในส่วนของรายได้จากการขายวิตามินอาหารเสริมและก็ครีมบำรุงด้วยนะคะ ตรงนี้หาก process ต่างๆค่ะ ต้องมีการพบหมอด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้หนึ่งของกิจการโรงพยาบาลเช่นกัน ก็ไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะสำหรับในฝั่งของค่าใช้จ่ายนะคะ เรามาดูกันว่าจะมีภาษีอะไรบ้างนะคะ ในกิจการลักษณะนี้นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีค่าจ้างแพทย์ตรงนี้นะคะ หรือมีค่าเช่าเครื่องมือแพทย์ต่างๆ ซึ่งหากเป็นการจ่ายค่าบริการหรือค่าเช่านะคะ จะมีภาษีตัวหนึ่งก็คือภาษีหักหน้าที่จ่ายนั่นเองค่ะ กิจการยังคงมีภาระที่จะต้องยื่นภาษีหักหน้าที่จ่าย และก็นำส่งในอัตราที่สรรพากรกำหนดนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้แนนฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเราพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ